สวัสดีครับ ผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอาหารเสือครับ อาหารเสือเป็นเป็นหยัง ติดตามกันนะครับเด้อ นี่แหละครับ พี่น้องนี่แหละครับอาหารเสือ ซี้นควาย บ่แม่นซี้นงัวครับ วัฒนธรรมประเพณีการกินแถบนี้บ่ค่อยนั่น เนื้อวัวมันแพงครับ เนื้อวัวแพงก็เลยนิยมกันกินเนื้อควายครับ นิยมกันกินเนื้อควายบ่อยากเว้าภาคภาษากลางปานใด แต่ก็เพื่อ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยู่ภาคกลางเพิ่นฟังบ่ออกบ่ปานใดนะครับ บ่แม่นคำหยาบหยังเด้อครับเด้อเนื้อควายว่าซั่น ก็เลยเว้ากึ่งซะเป็นเนื้อควายเออเอาเพราะสบายใจ เพื่อป้องกันการดราม่าปลากระป๋องมาม่าปลากระป๋อง สิ้น อยู่ใน หม้อนี้ ร้อยห้าสิบครับผม สิเฮ็ดเมนู เมนู ก้อยลาบคือเก่าหั้นล่ะครับ เฮ็ดก้อยแล้วก็ไปลาบ กินกันทั้งครอบครัวนะครับเนาะมื้อเช้า แต่ก็สิบ่เบิดดอกคน สามสี่คนหนึ่ง มาติดตามกันตอนต่อไปครับผม ก่อนอื่นก็ ซอยหอมหั่นหอมกันครับ ซอยของสดซะก่อน น้ำเพียครับสองถุงเดี๋ยวสิไปอูซะก่อนเนาะครับเนาะ อูซะก่อน อูเพีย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  หั่นหั่นหั่นแบบหั่นแบบนี้ครับจนกระทั่งฟักเลยครับ ก็จะไปฟัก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 จักหน่อย ฟักเพราะมันแหลก กินง่ายเพราะมันแหลก เนื้อร้อยห้าสิบ ก็บ่ได้เฮ็ดเบิดดอกครับ แต่ว่าอยู่ตอนนั้นหนึ่งดู เดี๋ยวจังนั่นคนกันไปคนกันไปเดี๋ยวสิเอา น้ำโพนน้ำเพียมาแช่ไว้ครับผม เนี่ยครับน้ำโพนน้ำเพีย ตองออกมาแช่ก่อน แช่ไว้สักห้านาทีสิบนาทีนี่แล้ว ไอ้กบหลายกับแช่ไว้โดน <laughs> คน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 แช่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  แหม กลิ่นหอมขึ้นมาเลยบัดนี้ อืมหอมแบบหอมกลิ่นนั่นแหละ เรียบร้อยไปหนึ่งส่วน <coughs> แช่ไว้ก่อนครับ ใส่ลูกไส้หน่อยไปล้างหมักแตง อยู่หลังบ้านได้เวลาปรุงแล้วครับบัดนี้พี่น้องครับบัดนี้ อันดับแรก โอ้เดี๋ยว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  โอเคโอเคโอเค เอาละ มาแล้วครับมันเป็นล้างหมักแตงมาแล้ว พริกป่น พริกป่นเกลือป่น มันบ่อยากออกหลายก็บ่ให้มันออกนะเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เดี๋ยวใส่เผ็ดหลายเดี๋ยวยันคนน้อยกินนำบ่ได้ พริกป่นเกลือป่น <coughs> อร่อยอุย ผงปรุงรสนิดหน่อย อืมบ่หลายดอก ใส่หลายดอกหัวล้านเพิ่นว่าเอ้ยบ่แม่นผมร่วงผมร่วงผมร่วง <laughs> เป็นจั่งใดน้อบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะอ๋อเนี่ยตีมาแล้วก็ขึ้นฟูแล้วบัดนี้น้ำปลานี่ใส่น้อยหนึ่งครับ บัดคั่วแล้วค่อยบ่ใส่หลายดอกใส่น้อยหนึ่งใส่เอากลิ่นหอมบัดคั่วแล้วมันจั่งค่อยบ่หืนหลายมันสิบ่หืนกลิ่นน้ำปลานะครับบางคนก็บ่มักบางคนก็บ่มักว่าเอ้ยน้ำปลาจั่งซั้นจั่งซี้มันเค็มแต่บ่เค็มมันก็บัดกลิ่นมันก็ออกแหละครับกลิ่นมันหืนมันขึ้นดังบางคนก็บ่มักเดะพระเอกของเราข้าวคั่วหรือข้าวไหม้ครับไทยโพนสวรรค์บักข้าวไหม้ข้าวไหม้ข้าวไหม้ก็คือข้าวที่เอาไปคั่วแล้วมันนั่นแหละครับเขาจะฮ้องข้าวไหม้เขาจะเอิ้นข้าวไหม้ครับผมอืมอิหยังเนาะบัดนี้เนาะเป็นทรงนี้เนาะบัดนี้เนาะใส่หอมต้นผักชีลงไปลงไปแต่เอ๊ะเนี่ยจอร์จเราลืมอะไรหรือเปล่าจอร์จเราลืมอะไรไปหรือเปล่าใบมะกรูดซอยนะครับซาร่าและแล้วเขาก็มาใบมะกรูดซอยเจ้าใส่ลงไปเจ้านิดหน่อยเสร็จแล้วก็มนุษย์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 อะไรกันซาร่ามนุษย์คนคนนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะนายจ๋าได้เวลาสนุกแล้วสิลืมไปอย่างหนึ่งน้ำโพนต้มพี่น้องซาร่ารู้จักน้ำโพนไหมซาร่า โอเค เสร็จแล้วเราก็จะแบ่ง แบ่งมาปรุงเพิ่มนะจ๊ะนะ เนี่ย ฉะนั้น เนี่ย แบ่งสองแบบนี้ ลูกเมียสามคน เขาไม่กินเผ็ดไม่กินขมไม่กินเดียว ไม่มีอาหารเสือแบ่งกินจักหน่อยเออ โอเคครับผมเดี๋ยวจะไปคั่วครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะ เอา นี่ครับ โคตรสกมกมากเลยครับ ห้องครัวครับ เนี่ยครับครัวแล้วครับผม กะทิกระทะ เชียมันติดกระทะติดกะทินะเชีย กะทิติดกระทะ อันนี้เป็นซีนติดกระทะนะครับ
เอาไปเห็นอุ้ยแล้วว่าพี่ตองไม่ได้มาด้วยสัปดาห์นี้
เอา
อืมแกพาไปสวนเนี่ยเข้ากันไม่ได้กินลูกไป
สุกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจังไดสิมา อ่าปรุงก้อยเพิ่มอีกจักหน่อยได้เมนูสองอย่างละ